ก็คือผมก็คิดว่าคอนเทนต์อ่ะ คอนเทนต์ให้ไปแจกลอตเตอรี่อ่ะคือบอกล่วงหน้าก่อนนะคือรอบหน้าคือไม่ไหวอะครับจริงๆผมก็คิดว่าคอนเทนต์ให้ไปซื้อของกินแบบว่าแต่คอนเทนต์ซื้อเสื้อก็มีอยู่เหมือนเดิมไงผมคิดว่าคอนเทนต์เหมือนเดิม ไปซื้อของกิน แล้วก็ไปซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ไหวอะคือแบบว่ามันเหนื่อยเราด้วยมันผิดพลาดเนี่ยมัน แล้วเขาจ้างเราไปด้วยอ่ะแล้วเราก็บอกก่อนล่วงหน้าเลยอ่ะ คือบอกก่อนแล้วกัน ก็คือคอนเทนต์อ่ะผมก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์แบบว่าแจกแบบว่าถ้าแบบว่าแจกของอ่ะแบบว่าขอแจกแบบว่าแจกดีๆหน่อยคือไปแจกแบบว่าแจกของกินอะไรก็ได้อ่ะ วันหลังขอเป็นแบบว่าให้ของกินอ่ะหรือว่าแจกแบบว่าเป็นมันนี่อะไรไปอ่ะให้ของกินอะไรไปแจกเงินอะไรอย่างนั้นอ่ะ วันหลังแบบนั้นเลย อันนี้ให้ไปแจกอะไรไม่รู้คือไม่ใช่ คือบอกไว้ก่อนไงคือแบบว่า ก็คือผมอะก็คือคิด แบบว่าเป็นแจกของกินดีกว่าแล้วแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับของกินอย่างเงี้ยซื้อของใช้ส่วนตัวซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าแบบว่าเป็นคอนเทนต์อะก็คือแบบว่าคอนเทนต์อะแบบว่าแจกเงินเลยครับแจกเงินไปตรงๆเลยอันนี้คือคอนเทนต์แบบว่าผม โหคือเหนื่อยเลยอะ คือ ผมก็ไม่บอกเลยแจกของกินแจกเงินอะไรอย่างนั้นน่ะคอนเทนต์แบบนั้นเราเป็นคนตรงๆเลย วันหลังอ่ะ ก็คือง่ายๆเลยอะครับแล้วคือนี่ไปผมโคตรเซ็งเลยอะ ไม่ใช่ผมแค่เซ็งเฉยๆผมแค่บอกเฉยๆขอเปลี่ยนคอนเทนต์ผมก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์เหมือนเดิม คอนเทนต์แบบว่าซื้อของกินก็ได้ซื้อของใช้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย โหผมเจอมาอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าแล้วแจกอะแล้วเป็นร้อยใบอะ เป็นร้อยใบอะคิดดู แล้วมันเหนื่อยเราอะคอนเทนต์เราซื้อของกินซื้อของใช้อย่างเงี้ยสบายสบายอะ มันยังดีกว่าเดิมอะผมคิดว่าเป็นคอนเทนต์แบบว่าเหมือนเดิมอะไรดีกว่าแบบว่าทำอะไรที่ไม่เหนื่อยอะ ถ้าแบบไปแจกอะก็คือขอบอกเหมือนกันไปแจกของก็คือไปแจกเป็นของกินดีกว่า มันยังแบบว่ามีประโยชน์อะแบบว่ามีประโยชน์กับผู้รับอะ ก็คือมันจะมีประโยชน์กว่าแล้วมันจะได้ประโยชน์กว่ามันจะสร้างสรรค์กว่าหรือว่าแจกเงินเลย ให้แบบว่าเนี่ยนะครับให้เขาไปซื้อของกินอะไรเลยอะวันหลังขอแบบนี้นะ คือนี่โอ้โหโคตรเหนื่อยแล้วให้แจกคนละใบอะ ผมรีบจะแจกให้หมดอะจะแจกให้หมดเลยมันก็ไม่ได้ใช่ปะแล้วต้องไปสัมภาษณ์อะไรอีกโอ้โหมันไม่ใช่อ่ะมันเสียเซลล์จริงๆติดตรงเดียวครับตรงนี้อย่างอื่นดีหมดแล้วผมแบบว่าไปทำคอนเทนต์เหมือนเดิมดีกว่า คอนเทนต์ซื้อของกินอย่างเงี้ยซื้อของใช้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันยังดีกว่าเยอะเลยเฮ้ยจริงๆตอนแรกอ่ะผมก็ยังคิดเลย แบบว่าไปทำคอนเทนต์อ่ะทำไมยังก็ยังงงเลยว่าทำไมไม่เหมือนเดิมคอนเทนต์ ก็คือมันไม่ใช่อ่ะแบบว่าไปแจกของกินดีกว่าให้คนที่แบบว่าทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย ได้กินได้แจกเงินให้เขาไปซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่ามันมีประโยชน์กว่าอันนี้ไปแจกลอตเตอรี่อ่ะคิดดู 100 คน100 ใบอ่ะแล้วแจกคนละ2 ใบ3 ใบก็ไม่ได้อะเราก็จะแจกโอ้โห คือเหนื่อยไม่ใช่หรอคอนเทนต์อ่ะ ขอแบบว่าคอนเทนต์เหมือนเดิมอ่ะไปซื้อของกินซื้อของใช้ซื้อเสื้อผ้าอันนี้คอนเทนต์ก็มีซื้อเสื้อผ้าคือคอนเทนต์ซื้อของกินอ่ะ แล้วก็ซื้อของใช้ส่วนตัววันหลังเอาแบบนี้ขอแบบนี้ครับ คือเหนื่อยครับจริงๆถ้าแจกเงินก็คือแบบว่าถ้าแบบว่าคอนเทนต์แจกไม่ต้องแจกลอตเตอรี่อ่ะแจกแบบว่าเป็นเงินเลยอย่างเงี้ย คือแจกเงินให้ซื้อคนให้คนที่มาถ่ายคอนเทนต์ก็คือได้เอาไปซื้อของกินแจกเงินไปเลยตรงๆไปเลยแจกของกินไปเลยให้เขาได้ของกินได้แบบว่าได้รับประโยชน์จากคอนเทนต์ ก็คือเราเป็นคนแบบเนี้ย อันนี้คือแบบว่าลอตเตอรี่อะไรมันแบบว่าโอ้โหมันไม่มีประโยชน์อะครับ ก็คือเอาแบบว่าเป็นประโยชน์เลย ก็คือแจกของกินแจกเงินอะให้คนดูเลย ให้คนร่วมคอนเทนต์เลยเอาแบบนี้เลยนะวันหลังอะ คือไม่ไหวจริงๆไม่ใช่บอกก่อนเดี๋ยวบอกด้วยไม่ใช่หมายถึงผมไม่ได้ว่าอะไรคือแบบว่าเราก็ต้องแบบว่าปรับเปลี่ยนอะคอนเทนต์อะ คือมันเหนื่อยจริงๆพี่ คือแบบว่าวันหลังแจกก็คือแจกเงินเลยแจกเงินเลยแจกของกินให้เป็นประโยชน์อะของคนที่คอนเทนต์เลย หรือว่าทำคอนเทนต์อะซื้อของกินเหมือนเดิม ซื้อเสื้อผ้าเหมือนเดิมไม่ใช่มันเหนื่อย โอ้โหแล้วก็มันเหนื่อยจริงๆ โอ้โหเอาแบบว่าเอาที่แบบว่าเป็นประโยชน์เลยทำคอนเทนต์เหมือนเดิมแบบว่าซื้อของกินซื้อของใช้อ่ะ จริงๆนะครับอยากทำแบบนี้ ก็คนอื่นอ่ะผมก็ถือเงินเลย ถือเงินเลยนะเอาไปให้ช่องคนอื่นเลย บอกไว้เลย ก็คือเอาไว้ให้ช่องคนอื่นไม่ต้องมามิจฉาชีพนะ18มงกุฎหลอกลวงต้มตุ๋นนะเห็นปะก็คือจ้างมาถ่ายคอนเทนต์อ่ะก็ใช้เงินนะครับจ้างมาให้ถูกต้อง แล้วก็บอกล่วงหน้านะ บอกล่วงหน้านะบีบล่วงหน้านะว่าจะแจกอะไรอ่ะคือไม่ไหวอ่ะ ก็คือเราตกลงเรื่องงานไปแล้วอ่ะแล้วแบบว่าโอ้โห จะมาหลังแจกของกินเลยฝากบอกด้วยฝากบอกคุณพี่ช่องคุณพี่ฟลุ๊ควัชระด้วยวันหลังแจกของกินแจกเงินเลยพี่ ให้คนที่ถ่ายคอนเทนต์แฟนคลับก็คือได้รับประโยชน์โดยตรงได้สิ่งดีๆจากคอนเทนต์ ให้ของกินน่ะให้ของกินให้แบบว่าให้เงินเลยตรงๆเลยเราเป็นคนแบบนี้ ก็คือไม่ต้องแบบว่าไปแจกโอ้โหแล้วแจกได้คนละใบ โอ้โหแล้วเหนื่อยแล้วกว่าจะแตกเสร็จแล้วแบบฝนตกด้วยอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะก็คือตอนแรกผมก็คิดว่าคอนเทนต์อ่ะ คอนเทนต์เหมือนเดิมแบบว่า แค่แจกอะไรต่อแต่ก็รู้ว่าแจกเหมือนกันก็คือแบบว่าวันหลังแจกก็คือถ้าแจกนะครับ แจกแล้วก็หรือว่าทำคอนเทนต์เหมือนเดิมอ่ะคอนเทนต์ไปซื้อของกินซื้อของใช้อ่ะมันมีประโยชน์กว่า อันนี้แบบว่าไปทำแบบว่ามันเหนื่อยอะครับ ไม่ใช่มันเหนื่อยเรา มันเหนื่อยแล้วก็คือเอาให้แบบว่าคนที่ถ่ายคอนเทนต์ด้วยได้ประโยชน์เลยเอาของกินซื้อของกินอ่ะของกินดีๆให้เลย ซื้อของกินดีๆให้เงินไว้ซื้อของกินให้คนเนี่ยไปซื้อของกินไปเลย มีแบบเนี้ยเราก็พูดตรงๆอ่ะแล้วเอาอะไรอ่ะเอาเงินนะเอาเงินไปเอาลอตเตอรี่นะผมแนะนำนะเอาลอตเตอรี่อ่ะเอาเงินไปให้คนทำคอนเทนต์ดีกว่า ไว้ให้คนทำคอนเทนต์อ่ะไปซื้อของกินอ่ะ เนี่ยมันมีประโยชน์กว่าพี่มันได้ประโยชน์กว่าอันนี้เขาแบบว่ามาทำอะไรมาให้เราอ่ะ ก็คือผมขออะไรก็ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนครับคอนเทนต์รอบหน้าเอาเหมือนเดิมก็ได้แบบว่าคอนเทนต์ซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยถูกแล้วเราก็ซื้อของกินซื้อของใช้อย่างเงี้ย ก็คือแบบนั้นนะครับ คือแบบว่าอย่างเงี้ยมันไม่ work ก็คือถ้าแบบเนี้ยเอาเงินผมแนะนำนะเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ เอาเงินไปให้คนไอ้นี่เลยให้เขาไปซื้อของกินไว้ซื้อของกินดีกว่าคนที่ทำคอนเทนต์อ่ะ อันนี้ไปต้องไปเสี่ยงดวงอะไรอีกเอาวันหลังซื้อของกินดีๆก็ได้ครับถ้าบนลอตเตอรี่ใช่ปะ80ใช่ปะซื้อของกินดีๆได้เลยหรือว่าเนี่ยใบละ100เนี่ยก็คือให้คนเอาไปเลยเอาแบบว่าให้เงินไปเลย เนี่ยวันหลังทำแบบนี้ครับ เนี่ยจะได้คนที่ทำคอนเทนต์จะได้ประโยชน์จะได้รับประโยชน์มากกว่าครับอันนี้คือขู่แล้วผมเหนื่อยด้วยอ่ะแล้วแจกลอตเตอรี่แล้วแบบว่าโอ้โห คือมันไม่ใช่อ่ะครับเอาของกินแจกของกินแจกเงินไปเลย มันมีประโยชน์กว่าครับเอาเงินไปลอตเตอรี่อ่ะ เอาเงินไปลอตเตอรี่อ่ะเอาแบบว่าไปให้เงินเนี่ย คนดูเนี่ยไปซื้อของกินอ่ะได้ประโยชน์กว่าชัวร์กว่า 100% กว่า วันหลังขอทำแบบนี้นะครับถ้าช่องพี่เขาดูอยู่อ่ะก็คืออันเนี้ยแนะนำก็ได้ครับถ้าช่องคุณพี่เขาดูอยู่ก็คือแนะนำกันได้ครับเรื่องคอนเทนต์อ่ะ ก็คือวันหลังอ่ะให้แบบว่าไม่ต้อง เป็นลอตเตอรี่ให้เป็นเงินไปเลยชัวร์สุดเขาคนดูอ่ะจะได้ไอ้นี่ ใช่ไม่ใช่แบบว่ามาทำอะไรอย่างเงี้ย ให้เงินไปเลยให้ของกินดีๆซื้อของกินดีๆให้เขาได้รับประโยชน์ไปเลยที่มาทำคอนเทนต์อ่ะ อันนี้ไปอะไรปุ๊บโอ้โห มันไม่ได้ประโยชน์อะคนรับอะเอาให้คนรับที่ได้ประโยชน์เต็มๆเลย แล้วก็แบบว่าคอนเทนต์อะก็คือแบบว่าวันหลังเอาเหมือนเดิมดีกว่าไปซื้อของใช้ซื้อของกินซื้อเสื้อผ้า ตอนแรกผมก็คิดแบบว่าทำเหมือนอาทิตย์แบบว่ารอบที่แล้วไงพอซื้อเสื้อผ้าแบบว่าจะไปต่อเจ้าของใช้ของกินอะไรอย่างนั้นอ่ะก็คือวันหลังขอแบบนั้นอ่ะแบบเดิมดีกว่า ก็คือแบบนี้มัน ไม่ไหวผมยังส่ายหัวเลย คือแนะนำได้คอนเทนต์อ่ะ ก็คือมันไม่ไหวครับ ก็ทำถูกไหมล่ะเอาเป็นซื้อลอตเตอรี่เอาเงินไปให้เลยดีกว่า100 ใบใช่ปะเงินอ่ะเอาเงิน100 ใบอ่ะไปซื้อไอ้นี่ไปเลยเอาเงินไปให้คนนี้คนละ100ไปเลยไปซื้อของกินมันมีประโยชน์กว่าเยอะ เนี่ยทำแบบนี้อ่ะมันชัวร์กว่าหรือว่าซื้อของกินดีๆอ่ะให้คนละคนเนี่ย100 คนอ่ะหรือให้เงิน100 คนให้เขาซื้อของกินดีๆอย่างนั้นมันชัวร์กว่ามันมีประโยชน์กว่าครับ ผมก็ไม่กล้าพูดไงก็คือเขาจ้างเราอ่ะไปทำคอนเทนต์อ่ะ จะให้เราทำยังไงอ่ะ ก็คือมันไม่ใช่อะครับ แล้วมันเหนื่อยอะครับ มันเหนื่อยเรา แล้วข้าวก็ไม่ได้กิน โอ้โหน้ำก็หิว ก็คือมัน คือเสีย self อะผมเสีย self จริงๆผมเสีย self อยู่ เอาแบบว่ามันอันนี้ก็ได้มันแบบว่าเป็นคำเสนอแนะไงคอมเมนต์เนี่ยคำเสนอแนะในการคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ทำให้ดีเอาแบบว่าดีเลยเอาชัวร์ๆเลยให้คนแบบว่าได้รับอ่ะก็คือได้รับประโยชน์ชัวร์ๆเลย ผมก็อยากไม่อยากจะพูดเหมือนกันผมก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว มาให้อะไรมาแจกโอ้ยร้อยคนมันเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยรู้ว่าแล้วฝนก็ตกโอ้โหแล้วแจกได้คนละคนอ่ะ ผมจะรีบแจกคนละ 2-3 ใบอ่ะก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องเดี๋ยวเราเลือกอายุแจกด้วยคือแบบว่ามันเหนื่อยไงคือผมชอบง่ายๆไงแจกคน 2-3 คนปุ๊บบ่อยๆเอาให้หมดเลยจบแค่นั้นอ่ะ เนี่ยสบายเลยอันนี้โอ้โหวันหลังเปลี่ยนคอนเทนต์อะถ้าแบบว่าถ้าคนละคนอะแจกเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่าลอตเตอรี่เปลี่ยนเป็นเงินคนละร้อยให้เขาไปซื้อของกินไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์แบบนั้นจะมีประโยชน์กว่าจะได้ประโยชน์กว่าคนทำคนรับก็ได้ประโยชน์ด้วยหรือว่าซื้อของกินดีๆอะไรให้ ก็คือนั่นแหละครับคือผมเจอมาครับ คือไม่ไหวครับ คือผมแบบว่า คือเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนอีกทีนึงพูดได้มันคือคำเสนอนะ คือแบบว่าทำให้เป็นประโยชน์อะคอนเทนต์อะทำให้เป็นประโยชน์แก่ผู้รับผู้ทำคอนเทนต์ ใช่มีอะไรก็ต้องบอกตรงๆเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าเขาคือข้อเสนอนะอยากให้ถ้าแบบว่ามาดูอยู่อย่างเงี้ยก็ถ้าแบบว่าคุณพี่เขามาดูอยู่อ่ะก็นะครับก็คือให้ฟังข้อเสนอแนะผมหน่อย ถ้าทำวันหลังทำอ่ะไม่คือแบบแจกเป็นเงินเลยคนละร้อยอย่างเงี้ยเป็นรถแทนลอตเตอรี่อ่ะเขาจะได้ซื้อของกินได้ใช้จะได้เป็นประโยชน์กว่าชัวร์กว่า เป็นเงินร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าอย่างนั้นชัวร์กว่าอันนี้แบบว่าแล้วมันก็เหนื่อยเราด้วยอ่ะ คือแบบว่าโอ้โหแล้วคนละใบอย่างเงี้ย เราไปให้อย่างเงี้ยโอ้โห คือแบบว่า แล้ว แบบว่าเป็นของกินแบบว่าถ้าแบบว่าแจกแบบไม่ต้องเลือกอายุอ่ะแล้วแจกให้คน 2-3 ใบแล้วแบบว่าไวๆหน่อยโอ้โหนี่แจกคนละใบมันแบบว่า คือ ผมยังเสียเฟลเลยแล้วฝนก็ตกด้วยอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวด้วยเราก็ไม่ได้กินน้ำไปด้วยอ่ะแล้วหิวน้ำหิวข้าวด้วยวันหลังแบบว่าเป็นคอนเทนต์ของกินอ่ะ ได้กินของกินอะไรอย่างเงี้ยของแบบเสื้อผ้าดีแล้วครับแล้วก็ของใช้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเดิมอย่างเงี้ยจะดีครับดีเลย ถ้าเป็นแจกของก็คือแบบว่าซื้อของกินดีๆแจกคนละคนเลยคนได้จะได้รับประโยชน์แล้วก็แบบว่าเป็นให้เงินอะชัวร์กว่าให้เขาแบบคนรับแบบได้ไปซื้อของกินอะไรอย่างนั้นอะจะมีประโยชน์กว่าเยอะครับมันทำอย่างเงี้ยผมขอเสนอแนะนะก็ให้ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนเถอะครับผมก็คิดว่าเหมือนเดิมซื้อเสื้อผ้า แล้วเราก็ไปต่อไปซื้อของกินแล้วก็ซื้อของใช้ คือแบบว่ามันต้องปรับเปลี่ยนอ่ะมันไม่ใช่อ่ะครับ ก็คือแบบว่ามันโอ้โหมันเหนื่อยจริง ก็คือคนอื่นแบบทำคอนเทนต์อะแบบว่าไปถือแบรนด์พูดแบรนด์ชูแบรนด์อย่างเงี้ย ก็คือแบบว่า budget แบบ1,000-2,000อะถือแบรนด์อะพูดชื่อแบรนด์อย่างเงี้ยไม่นานเลยครับ คือแบบว่ามัน แบบว่ายังไงมันเสีย self จริงๆก็คือต้องปรับแบบว่าปรับเปลี่ยนอะ change อะครับ ก็คือเอาให้เหมือนเดิมอะ คอนเทนต์ซื้อของใช้ซื้อเสื้อผ้าซื้อของกินซื้อของใช้ส่วนตัวอย่างนั้นเหมือนรอบที่แล้ว อย่างนั้นมันยังดีกว่าเยอะเลยอ่ะอันนี้แบบว่าโอ้โหมันเหนื่อยเราด้วยอ่ะ ก็คือวันหลังขอเหมือนเดิมอ่ะ มันยังมีประโยชน์กว่านี่อะไรก็ไม่รู้คือแบบว่า คือเหนื่อยเราครับจริงๆบอกตรงๆมันเสีย self แล้วฝนมันตกด้วย จริงๆครับมันไม่ มันไอเนี้ยเราก็บอกตรงๆเลย หรือว่าถ้าแบบว่าเงินลอตเตอรี่อ่ะ10,000ใช่ป่ะ100 ใบ 10,000อ่ะ 10,000เอามาหารอ่ะเอามาหารแบบว่าแจกไวๆหน่อยใช่ป่ะคนละ500ก็ได้50คน เอ้ยเดี๋ยว500 10คน5,000 20คน เอาคนละ500ก็ได้เอามาแจกคนละ500 20คนเนี่ยเอามาสุ่มแจก แค่นั้นนะจบ20คนไวๆสุ่มให้ไปเลยให้คนรับได้ คือแบบว่ามันรวดเร็วกว่ามันไวกว่ามันง่ายกว่า คือทำอะไรก็ได้ครับคือแบบว่าไม่มันแบบว่า ไม่ยุ่งยากอะครับ มันแบบว่ามันเอาง่ายๆอะก็คือมันเหนื่อยจริงๆพี่ แล้วมันแบบว่าคนรับมันก็ไม่ได้ประโยชน์เอาแบบว่าคนรับได้ประโยชน์ด้วยอะได้ประโยชน์จากคอนเทนต์เต็มๆด้วยอะขอแบบนี้เลย ผมก็เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตมีอะไรก็พูดตรงๆวันรับเปลี่ยนครับของผมก็คือคอนเทนต์ซื้อเสื้อ ซื้อชุดซื้อแบบว่าของกินซื้อของใช้เหมือนเดิมอะ เอาเหมือนเดิมอะครับ ผมคือแบบว่าผมก็ผิดพลาดหมดเลยอะ คือไปอะคือแบบว่า คือผมก็รู้ว่าแจกอยู่ก็คือว่าต่อไปปุ๊บซื้อชุดแล้วก็คิดว่าเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแล้วก็คือแบบว่า แล้วมันกินเวลาไปเยอะอะเป็นชั่วโมงอะกินเวลาเป็นชั่วโมงครับผมเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต เห็นป่ะรถหวยที่แจกก็คือมันผมแจกหมดเลยผมก็ไม่เอามาเลย ใจผมก็อยากคนละ 2-3 ใบด้วยเอาให้มันเสร็จไวๆคือแบบว่าไม่ต้องแบบว่าเรื่องเยอะอะไรมากอะครับคือแบบว่าเรียบง่ายอะขอแบบเรียบง่ายอะ ช่องอื่นทำคงผมว่าถือแบบว่า acting อะผม acting โปรโมทถือแบรนด์ถืออะไรปุ๊บให้สนใจอย่างเงี้ย บวกกับคอนเทนต์สัมภาษณ์ด้วยให้ acting ให้ดูน่าสนใจด้วยให้ดูสนุกด้วย ก็คือง่ายๆครับเนี่ยแหละครับ 2-3 พันอย่างนั้นอะ ก็คือแค่นี้ครับไม่นานเลยอ่ะอันนี้คือแบบโอ้โหโคตรเหนื่อยแล้วโดนแล้วเดินแจกอ่ะ เอาแบบว่าถ้าวันหลังแจกก็คือขอแนะนำนะคนรับอ่ะก็คือให้ได้รับประโยชน์นะ ก็คือแจกเงินไปตรงๆเลย เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขาอะแจกเงินไปตรงๆเลย ให้เขาได้รับประโยชน์หรือว่าของกินดีๆเลยครับก็คือแบบว่าล้นอ่ะเราย้ำเวลาแจกมันไม่ต้องแจกเยอะๆครับ เอารวบเอาแบบว่าเอาให้ได้รับประโยชน์ตรงๆอ่ะผู้รับอ่ะคนที่ทำคอนเทนต์อ่ะ มีอะไรก็บอกตรงๆนะครับผมก็เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตแบบนี้อยู่แล้วโอเคครับกู๊ดบาย วันหลังไม่เอาครับปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือข้อเสนอแนะโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเบรกก่อนโอเคครับ ขอบคุณนะครับ540คนดูนะครับผมก็เป็นคนตรงๆอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยน เอา ปรับใหม่ มันผิดพลาดเลย ก็คือไม่เป็นไรถ้าแบบว่าถ้าไม่จ้างก็ไม่เป็นไรครับวันหลังอะถ้าจ้างขอเหมือนเดิมอะ ขอคอนเทนต์ไปซื้อของกินไปซื้อชุดไปซื้อของใช้อะ ขอเหมือนเดิมเลยคอนเทนต์อะขอเหมือนเดิมอะ ถ้ารอบหลังอะถ้าจะจ้างอะ ขอเหมือนเดิมอะไม่ต้องแบบว่า มาเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นอะมันจริงๆพี่มันเสีย self แล้วมันเหนื่อยด้วยมันเหนื่อยเราด้วยคอนเทนต์รอบที่แล้วมันก็ไม่เหนื่อยมากอะมันไม่ต้องไปเดินแจกให้คนให้ครบ100คนอะให้ครบหมดอะลอตเตอรี่ให้แจกให้หมดอะ ก็คือแบบว่าไปซื้อของกินปุ๊บจบไปซื้อเสื้อผ้าจบไปซื้อของใช้จบแค่นั้นนะครับไม่สบายสบายอ่ะ ไม่ต้องไปเหนื่อยกายไม่ต้องไปเหนื่อยใจเราอ่ะคือแบบว่าโอ้โห คือเหนื่อยอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวไปด้วยแล้วเราก็หิวน้ำหิวข้าวไปด้วย เราก็คิดว่ามีคอนเทนต์แบบว่าของกินด้วยเหมือนก็รอบที่แล้วด้วย คือมันเสีย self หมดเลยอะครับคือแบบว่ารอบที่แล้วถ้าจ้างอะครับถ้าไม่จ้างไม่เป็นไรถ้าจ้างของเหมือนเดิมนะ มันมีประโยชน์กว่าครับทำคอนเทนต์แบบว่า ซื้อชุดอะครับซื้อของกินซื้อของใช้เนี่ย ก็คือแบบหน้าเหมือนเดิมครับ ของเหมือนเดิมครับพี่ถ้ารอบหน้า มันเสีย self จริงๆมันเสีย self แล้วเราหิวข้าวหิวน้ำด้วยแล้วใช้เวลานานด้วยอะคอนเทนต์อะ แล้วไปแจกคนละใบให้ครบ100คนอะพี่มันเสียมันจริงๆวันหลังของเหมือนเดิมคอนเทนต์ซื้อของกินซื้อของใช้อย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าอย่างนั้นอะ ขอแบบนั้นนะครับ ชอบแบบนั้นครับ ก็คือผมดูแรงด้วยนะครับ ดูแรงคนกดรับ PK เอาเหมือนเดิมอะครับของเหมือนเดิมเลย PK เอ้ยแบบว่าจ้างไปทำคอนเทนต์โปรโมทชื่อเจ้าของช่องโปรโมทช่องอะครับ โปรโมทช่องเจ้าของช่องอะครับ คือของเหมือนเดิมอะ ของเหมือนเดิมอะคอนเทนต์แบบว่าซื้อเสื้อผ้าซื้อของแบบเนี้ยดีแล้วครับซื้อเสื้อผ้าซื้อของกินซื้อของใช้อะผมก็คิดว่าเหมือนเดิม ก็คือนั่นนะครับ มีอะไรก็บอกตรงๆ เราเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต ใช่ มันเสีย self จริง ๆ ผมยังเสีย มันเสียความรู้สึกด้วยไง มันเสียความรู้สึกด้วย ขอให้ทำเหมือนเดิมอะพี่ แบบว่ามันเสียความรู้สึก มันเสีย self เราไม่ได้ว่าเขาคือแบบว่ามันคำแนะนำมันเสีย self จริงๆ ขอเหมือนเดิมเลย รอบที่แล้ว ขอเหมือนเดิม เราไม่ขออะไรมาก ขอรอบเหมือนรอบตอนแรกเลยคอนเทนต์อะคอนเทนต์ไปซื้อชุดไปซื้อของกินไปซื้อของใช้อะก็คือมันเสีย self หมดเลยจริง ๆ
กด